ด่วนกระแสร้อนแรงจากแดนอาทิตย์อุทัยถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เมื่อสื่อญี่ปุ่นต่างพากันทึ่งกับฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของ เพียว อัจฉราพรคงยศที่กลับมาอยู่ในสภาพร่างทองอย่างแท้จริง โชว์ผลงานชนะรวดแบบ X สอง สร้าง Impact ทันทีที่ลงสนามไม่เพียงแค่คะแนนหรือชัยชนะแต่คือคุณภาพของเกมการอ่านเกมที่เฉียบคมและความนิ่งในจังหวะสำคัญที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นต้องยกนิ้วให้การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่สะท้อนถึงการเตรียมตัวอย่างหนัก ความมุ่งมั่นและประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากเวทีระดับโลก เพียวแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นต่างชาติที่มาเติมเต็มทีม แต่คือแกนหลักที่สามารถยกระดับทั้งระบบการเล่นและสภาพจิตใจของทีมได้อย่างชัดเจน เกมแรกที่เธอลงสนามจังหวะการเข้าทำเต็มไปด้วยพลังความแม่นยำและการตัดสินใจที่เด็ดขาดลูกตบจากแดนหลังที่เฉียบคมทำให้แนวรับคู่แข่งตั้งตัวไม่ทัน ขณะที่การเล่นหน้าเน็ตก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและ timing ที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สื่อญี่ปุ่นหลายสำนักชี้ว่าฟอร์มของเพียวในช่วงนี้ใกล้เคียงกับช่วงพีคที่สุดในอาชีพ และอาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำเพราะเธอมีความเข้าใจเกมที่ลึกขึ้นเล่นอย่างฉลาดมากขึ้นและรู้จักบริหารพลังตลอดทั้งแมตช์ไม่เร่งไม่ฝืนแต่เลือกจังหวะได้เหมาะสมนี่คือคุณสมบัติของผู้เล่นระดับท็อปที่แท้จริง ชัยชนะ X สอง ที่เกิดขึ้นไม่ได้สะท้อนแค่ผลการแข่งขัน แต่สะท้อนถึงบทบาทผู้นำในสนามเพียวคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมสื่อสารตลอดเวลาและเป็นศูนย์รวมความมั่นใจให้กับทีม ทุกครั้งที่เกมตกอยู่ในสถานการณ์กดดัน เธอมักเป็นคนรับผิดชอบบอลสำคัญและทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมสิ่งนี้ทำให้โค้ชและแฟนบอลญี่ปุ่นเริ่มมองเธอในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่สตาร์จากไทยลีกแต่เป็นผู้เล่นระดับแถวหน้าของลีกที่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริง ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกจับตามองไม่แพ้กันคือการคัมแบ็กของ ชัชชุอร โมกศรีหลังจากห่างสนามไปช่วงหนึ่งการกลับมาครั้งนี้ถูกเรียกว่าเป็นการเคาะสนิม แต่สิ่งที่แฟนบอลได้เห็นกลับเกินความคาดหมายแม้จังหวะและความต่อเนื่องอาจยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พลังความเร็วและสัญชาตญาณขององค์การเป็นตัวรุกยังคงชัดเจน การดวลกับ ทัดดาว นึกแจ้งในเกมที่ทั้งสองอยู่คนละฝั่งของสนาม กลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่แฟนวอลเลย์บอลพูดถึงมากที่สุด การปะทะกันของชัชชุอรและทัดดาวไม่ใช่แค่การดวลระหว่างเพื่อนร่วมทีมชาติไทย แต่คือการวัดระดับของผู้เล่นไทยในเวทีลีกนอกประเทศชัชชุอรในบทบาทตัวรุกด้านหัวเสา ใช้ความคล่องตัวและการเข้าทำที่หลากหลาย ท้าทายแนวรับและบล็อกของคู่แข่ง ขณะที่ทัดดาวในตำแหน่งบอลเร็วแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งประสบการณ์และการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมการบล็อกที่นิ่งและการเข้าจังหวะบอลเร็วที่แม่นยำ ทำให้เกมกลางเน็ตสนุกและเข้มข้นอย่างมาก แมตช์นี้ถือเป็นภาพสะท้อนของพัฒนาการนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ชัดเจน ทุกจังหวะที่ทั้งสองคนเผชิญหน้ากัน แฟนบอลได้เห็นคุณภาพความเป็นมืออาชีพและความเข้าใจเกมในระดับสูงแม้จะเป็นการกลับมาลงสนามครั้งแรกๆของชัชชุอรแต่เธอก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้ง ขณะที่ทัดดาวยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอ เป็นเสาหลักให้กับทีมทั้งในเกมรับและเกมรุก นอกจากสองประเด็นใหญ่แล้วสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องคือการส่องสถิติของสาวไทยที่ไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีหรือยุโรปตัวเลขต่างๆไม่ได้เป็นเพียงข้อมูลแห้งๆแต่สะท้อนถึงบทบาทและความสำคัญของผู้เล่นไทยในแต่ละทีม หลายคนมีสถิติการทำคะแนนติดอันดับต้นๆของทีมบางคนมีเปอร์เซ็นต์การรับบอลที่สูงอย่างน่าประทับใจขณะที่บางคนโดดเด่นในด้านการบล็อกและการเล่นเกมรับ สิ่งเหล่านี้ยืนยันว่าผู้เล่นไทยไม่ได้เป็นเพียงตัวเสริม แต่เป็นกำลังหลักที่ทีมขาดไม่ได้ เมื่อพิจารณาเชิงลึกจะเห็นว่าผู้เล่นไทยส่วนใหญ่มีจุดเด่นในเรื่องความเร็ว ความคล่องตัวและทักษะพื้นฐานที่แน่นทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของแต่ละลีกได้ดี ในลีกญี่ปุ่นที่เน้นความรวดเร็วและเกมรับที่เหนียวแน่นผู้เล่นไทยสามารถเติมมิติในเกมรุกและสร้างความหลากหลาย ขณะที่ในลีกอื่นๆที่เน้นพลังและความสูงผู้เล่นไทยก็ใช้ความฉลาดและเทคนิคเข้ามาชดเชย สถิติหลายรายการจึงสะท้อนถึงความสมดุลของเกมมากกว่าการพึ่งพาพลังเพียงอย่างเดียว อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการพัฒนาด้านสภาพร่างกายของผู้เล่นไทยในช่วงหลัง เห็นได้ชัดว่าหลายคนมีความแข็งแรงมากขึ้น รับมือกับเกมที่เข้มข้นได้ตลอดทั้งแมตช์ อัตราการบาดเจ็บลดลงและสามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้สม่ำเสมอ สิ่งนี้เป็นผลจากการเตรียมตัวที่ดีขึ้น ทั้งในเรื่องเวทเทรนนิ่งโภชนาการและการฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อผลงานในสนามและตัวเลขสถิติที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สื่อญี่ปุ่นยังวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าการมีผู้เล่นไทยหลายคนในลีกเดียวกันช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับวงการวอลเลย์บอลไทย ทำให้สโมสรต่างๆมองเห็นศักยภาพและเปิดโอกาสให้ผู้เล่นรุ่นใหม่มากขึ้น ความสำเร็จของเพียวชัชชุอรทัดดาวและคนอื่นๆจึงไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวบุคคลแต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นหลัง และเป็นการปูทางให้วอลเลย์บอลหญิงไทยก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างยั่งยืน ในมุมของแฟนบอลไทยการได้เห็นนักกีฬาของตัวเองไปสร้างชื่อเสียงในต่างแดนเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ทุกคะแนนทุกบล็อกและทุกชัยชนะไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสโมสร แต่คือการยืนยันว่ามาตรฐานของนักกีฬาไทยสามารถแข่งขันกับระดับโลกได้อย่างไม่เป็นรอง เสียงเชียร์จากไทยส่งไปถึงสนามแข่งในต่างประเทศ กลายเป็นพลังใจให้ผู้เล่นเดินหน้าสู้ต่อในทุกเกม เมื่อมองไปข้างหน้าฟอร์มร่างทองของเพียวการคัมแบ็กของชัชชุอรและความสม่ำเสมอของทัดดาวคือสัญญาณที่ดีต่อทีมชาติไทยในรายการใหญ่ที่กำลังจะมาถึง การมีผู้เล่นหลักที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี และมีประสบการณ์จากลีกนอกจะช่วยยกระดับทีมทั้งในด้านเทคนิคและจิตวิทยาการแข่งขัน ยิ่งไปกว่านั้นการที่ผู้เล่นเหล่านี้ได้เผชิญกับเกมระดับสูงเป็นประจำ จะทำให้การตัดสินใจในจังหวะสำคัญเฉียบคมยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้กระแส ญี่ปุ่นทึ่งสาวไทยแรงไม่หยุด ไม่ใช่แค่ข่าวชั่วคราวแต่คือภาพสะท้อนขององค์การทำงานหนักอย่างต่อเนื่องของนักกีฬา โค้ชและสมาคมที่เกี่ยวข้องความสำเร็จในวันนี้เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์และการไม่หยุดพัฒนา หากยังคงรักษามาตรฐานและความมุ่งมั่นเช่นนี้ไว้ได้วอลเลย์บอลหญิงไทยมีโอกาสก้าวไปไกลลกกว่าที่เคย และอาจสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการลูกยางโลกได้อีกครั้งในอนาคตอันใกล้